M O B K อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมและเหล่าพี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้อยู่ผม M O B K นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบในเกมที่มีชื่อว่า Roblox แล้วครับผมนอกจากที่เรานั้นไม่ได้มาถ่ายคลิป นี่คือทางคลิปแรกของผมนะครับที่มาถ่ายคลิปเกมนะครับผม ใครอยากให้เกมใครอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ <laughs> ซึ่งผมซึ่งผมก็มีโลโก้เสื้อด้วยนะนี่ไงแต่ถึงจะเห็นไม่ค่อยชัดก็ ใครสงสัยว่าทำไมผมมีโลโก้เสื้อตอนไหน ก็ตั้งแต่นานแล้วแหละเอาจริงผมก็มีช่องเก่านะครับ แต่ว่าช่องเก่าเนี่ยนอกจากที่โดนแบนผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจ ช่องเก่าแม่งพูดตอนไม่เข้าห้าสิบเอง แต่ช่องนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม เฮ้ยปาดาน่า ปาดาน่าหยุดก่อน ไม่ไม่เสร็จตับซะดีๆหยกๆถ้าคลิปนี้มีคำหยาบและมีคำหยาบคายก็อย่าไปสนใจนะครับผมกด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  แบบเออลืมบอกไปนะแบบนี้ห้ามกดปุ่มนะครับผมกดกด ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าจะทิ้งลิงก์ไม่ได้ไหมนะถ้าทิ้งลิงก์ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไป อ้าว อ๋ออ๋อ ไอเนี่ย อ๋อเราห้าม ไม่นะทุกคนมันตายอ๋อ แรงดัดพันนี่วะอ๋อแบบมันจะผลักเราเหรอ เห็นไหมทุกคน ไม่ของผมมันกระโดดไม่ได้ โอเคก็ยังชั่ว ของผมเนี่ยไม่รู้เป็นไรนะผมถ้าแบบ แค่อยู่ดีมันก็ผลักไปฝั่งนู้นแล้วก็ผลักมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ต้องเดินค่อยๆค่อยๆ เอาล่ะ yes เมมโบบิคิชนะแล้ว ใครใส่ว่าปืนนี้เป็นปืนอะไรเปล่าครับปืนของเล่น ปืนปิง เฮ้ยอะไรนะ ให้หาลูกวานเด้อ ได้สิ ง่ายมาก เอาล่ะให้เราหาขนมนะครับนี่เราก็เจอแล้ว ขนม เจอได้หนึ่งชิ้น อันนี้แล้วจากนั้นเราก็เจอไอติม รู้สึกว่าขนมมันจะหายากกว่าปกตินะครับผมก็แบบ ซึ่งวันฮาโลวีนก็ผ่านมาแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอกเพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาแบบ นี่เก็บมาเลย ผมได้มาสี่อันแล้ว แต่คนอื่นน่าจะได้เยอะกว่าผมนะครับผม เฮ้ยทุกคนผมเจอไอติมอยู่นั้นด้วย นี่เราว่ามันก็ถ้าคลิปนี้ไม่อยากไปก็กราบขอโทษด้วยครับ โอเคตอนนี้รู้สึกว่า คลิปนี้เราลงไม่ได้เราลงได้แค่สั้นๆนะครับผมก็ไม่ได้ลงยาวอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะติดงานนะครับ งานวาดรูปของผม อ้าว เฮ้ยขอกดหน่อย yes แม่บอกพี่คีไปกดกด อะไรเนี่ย โอ้ ปุ่มระเบิดไม่ โอ้ทุกคนผมกดได้โชคร้ายมากปุ่มระเบิดเลย อ้าวเฮ้ยอะไรวะโอ้ย ยู เอฟ โอ ทุกคนใครใครไม่เชื่อว่าเอเลี่ยนมีจริงต้องดูนิ่ง ใครไม่เชื่อนะครับว่าเอเลี่ยนมีจริงก็ต้อง เอา ใครไม่เชื่อนะว่าเอเลี่ยนมีจริงนะผมต้องดูนี้คลิปนี้ไปเลย ต้องดูคลิปนี้ไปเลยนะผมถ้าใครเชื่อว่าเอเลี่ยนไม่มีจริง ผมกดทีไรไม่ได้ดวงซวยตลอด เฮ้ยอันนี้อะไร ผมกดทีไรไม่ได้ดวงซวยตลอด โอ้เอ้า อะไรอะ What the What the hell เฮ้ยทุกคนทำไมเอ้ยคนนั้นตึงวะ ใครถามว่าทำไมเราต้องปรับแบบนี้เพราะคนถนัดแบบนี้นะครับ นี่ปากกลัววะ เอ้าอุ้ยด้านนั้นมันอะไรวะเนี่ย ใครเห็นคลิปนี้ตอนไหนก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผม ถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอนไหนอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ บอกด้วยเลยว่าว่าทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนตีเท่าไหร่อะไรยังไง นี่ใครมาคนแรกเนี่ยผมก็แบบจะรับแอปเป็นเพื่อนนะครับผมก็ ไม่ได้พูดเยอะเลยอ่ะ ใครมาคนแรกและส่งชื่อ Roblox มาผมก็อยากเอามาถ่ายจากนั้นแบบ จากนั้นเราก็แบบจะเอา เอฟ ซี มาเล่นด้วยนะครับผมก็บางครั้งนะ ใครถามว่าเราเนี่ยไม่เคยเอา เอฟ ซี มาเล่นเลยเหรอชาติ แต่ว่าคลิปแต่ว่าช่องเก่าเคยนะ เคยตายอะดิตายอะดิ เคยตายนะฮะทุกคน ผมไม่เสียปากหัวหรอก แต่ผมเซียนยิงปืน ไม่เสียปากเรียกว่าแบบไม่เสียปากกลัวแต่เซียนแต่เซียนยิงปืน อุ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนผมรอด เฮ้ย นั่นมันอะไรวะเนี่ย โอ้เจติ เอ่อโอ้โหด้านหน้ามันอะไรวะนั่น อันนี้เราห้ามโดนไหม น่าใช่แหละ แล้วมันหายไปได้ไหม ทุกคน หายไปแล้ว อ๋อคือแบบเราห้ามโดนมันนะถ้าโดนเราก็อ้าตาย โดนทีตายปั๊บไปครับผม โดน โดนทีแม่งมีโอกาสอ้าวโอ้ยไม่ทันได้ผ่านเลย ไม่ทุกคนขอกด ขอกดใครกดโอ้เป็นบูบีเคกดอีกแล้ว น้ำแข็งปราสาทปราสาทน้ำแข็งปรับว่าเอลซ่าเฮ้ ช่างแม่งมันไม่ได้กลัว อ๋อเฮ้ยทุกคนลื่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 น ต่อไปค่อยๆนะครับผมเพื่อไปชิงสมบัติมา โอ้ยลื่นลื่นลื่น ทุกคนทำไมเพื่อนแม่งไปเร็วจังวะ ผมรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยจะไปเร็วกว่าปกตินะ อ๋อเขาไปค่อยๆ นี่นี่นี่อ่ะลื่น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  โอ้ยลื่นลื่นลื่น ถ้าในชีวิตจริงนี่ลื่นหัวแตกเลยนะเนี่ย เชื่อไหมทุกคน แบบในชีวิตจริงนี่ลื่นหัวแตกเลยนะ ไปกันเลย ทำไมคนนี้แม่งรอผมวะ ใครที่ใครที่อยู่ในคลิปนี้นะผมก็ยินดีนะครับผมโอ้ยไม่ต้องยินดีโอ้ ไม่น่าตายเลย เป็นไงทุกคนยินดีผมด้วยนะ <laughs> ตาย โอ้ยเกือบพุง คุณมันจะรอด <gasps> ไม่รอด ไม่รอดครับ ทุกคนไม่รอด เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย โอ้ขี้คอง ไม่ใช่ดิ <laughs> ไอเดียววะ <laughs> ทุกคนอู้ อะไรวะเนี่ย จืบ ชเวบ ชเวบ อู้ลวง เพื่อนมันเล่นอะไรวะเนี่ยใครกดกดเนี่ยจะ what the fuck โอ้ยอย่างโอม ช่างมันทุกคนไม่ใช่เรื่องของเรา เอาล่ะกองประจำวัน ไม่ใช่ดิเข้าบาทดิ ทุกคนทุกคนเราไม่เต้นตาท้ายนะผมว่าเราจะปิดคลิปแล้ว ให้ อ๋อเราต้องหาเหตุ ใช่ปะ เราต้องเก็บเห็ดใช่ปะ ไม่ใช่ละ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ทุกคนหาไข่อีเตอร์นี่เองอ่ะ เจอแล้ว โอเคเราได้มาหนึ่งอันแล้วครับผมนอกจากที่เราต้องเป็นผู้ชนะกันในคลิปนี้ โอเค ครับตอนนี้ใครใส่ว่าคลิปวิดีโอนี้เราไม่ตัดเลยเหรอใช่ ผมแบบไม่ใช่ตัดต่อนะแบบไม่ใช่แบบตัดคลิปนะตัดต่อ ใครถามว่าเรามีทีมงานหน่อยก็มีนะครับ แค่คนเก่านะ อืมไม่เจอเลย เฮ้ยด้านหน้า เราจะเป็นผู้ชนะไหมท้าท้าย โอเคทุกคนตอนนี้เราจะไม่สนใจมันเลยทั้งนั้น เอาละตอนนี้ปุ๊บ เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ อย่าไปได้นายเจอไข่อีเตือ เฮ้ยทุกคนผมว่าคนดูน่าจะเอ้ย คนดูที่ยังไม่ได้กดไลค์นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ ตอนแรกๆนี่แต่ไหนก็ต้องอุ้ยอุ้ยใครใส่ลุงโอ้ใส่ลุงปัดเลยต่อไปอ๋อเออฮะ What the hell เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ปีนทางไหนวะเมื่อกี้เราปีนเหรอเฮ้ยขอ replay ดิต่อไปอ๋อเออฮะทุกคนผมปีนเหรอเมื่อกี้ไม่ต้อง replay แล้วไม่ขี้เกียจโอเคผมโอเคนะผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน